สวัสดีจ้า ตอนนี้เราก็เป็นสวนผักแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็เป็นสวนผักแล้วนะ ทางเข้าตรงนี้ เราก็จะทำเห็ดฟางนะคะ เพราะว่าต้องใช้สายยางเนาะ ต้องใช้สายยางนะคะ ส่วนกองฟางเราก็เตรียมไว้แล้วเนาะ เราจะใช้พื้นที่นะคะ ตรงนี้ก็จะทำเห็ดฟางนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นรถออกเนาะ นี่ก็จะเป็นรถออกนะคะ ตรงนี้ก็เป็นผักนะคะ เราเริ่มแบ่งล็อกแล้วนะคะ เพราะว่าที่กั้นไว้ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เห็ดฟาง ทางนี้ก็จะเป็นถั่ว ทางนี้เราก็ปลูกไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มจะใช้พื้นที่แล้วนะคะ นี่เราก็เอากองฟางมาเตรียมไว้เนาะ เอากองฟางมาเตรียมไว้นะคะ ตรงฟางตรงนี้เราก็จะปลูกผักนะคะ ปลูกผักเนาะ ทางนี้เราก็ปลูกหมดแล้วนะคะ เพื่อจะไม่ให้หญ้าขึ้นเนาะ ก็จะใช้พื้นที่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะปลูกผัก เพาะ เพาะผักไว้แล้วนะคะ เพาะผักไว้แล้ว แล้วเราก็หลังจากที่เราไปขายของห้าวันนะ เราก็จะเอารถมาปรับ ตรงนี้เราก็จะเลี้ยงปลานะคะ ตรงนี้เป็นบ่อนะคะ จะให้แมคโครจก จกขึ้นมาเนาะ ตรงนี้เป็นบ่อนะคะ แต่มันรกเนาะ ช่วงที่เราทำอะไรไม่ได้ช่วงนั้น รกไม่เท่าไหร่ค่ะ จ้างคนถาง จ้างคนถางนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรับพื้นที่เนาะ เราก็จะมาปรับพื้นที่ จะเริ่มใช้พื้นที่แล้วนะคะ ส่วนยุ้งข้าวนี้ก็จะให้พี่ชายรื้อนะคะ เพราะว่าตรง ตรงยุ้งข้าว ก็จะทำที่เลี้ยงเป็ดนะคะ จะเอาดินมากบเนาะ จะเทดินนะคะ เริ่มโครงการละเด้อ ปล่อยทิ้งมานานแล้วรกนะคะ นี่ค่อยๆทำวันละนิดเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นตรงยุ้งข้าวตรงนี้ก็จะถมดิน ถ้าไม่ถมก็จะทำคอกเป็ดนะคะ คอกเป็ด คอกไก่เนาะ เราก็จะกั้นตรงนี้ แล้วก็จะปล่อยไป บ่อเลี้ยงปลานะคะ เนาะ ก็จะเลี้ยงปลานิล ส่วนตรงกลางก็จะเดิน น่าจะเดินท่อ เดินท่อมานะคะ เป็นตรงนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวเนาะ เป็นผักสวนครัว ก็จะให้เขาเดินท่อมานะคะ ตรงกลางตรงนี้ก็จะทำเห็ดฟางนะคะ เพาะเห็ดฟางเนาะ เพราะว่ามันใกล้ ใกล้น้ำ สาย สายยางนะคะ ใกล้สายยาง จะใช้พื้นที่แล้วนะคะ ให้เป็นประโยชน์เนาะ ส่วนทางนี้เราก็ลงชะอมนะคะ ส่วนทางนี้ก็ลงชะอมลงต้นไม้ลงอะไรหมดแล้วเนาะ นี่ลงต้นมงต้นไม้หมดแล้ว เพราะหญ้าคาเยอะมาก หญ้าคาเยอะมาก ทางนี้เราก็ลงไว้หมดแล้วกล้วย นี่ก็เป็นกล้วยนะคะ กล้วยน้อยหน่าเนาะ ช่วงที่ติดงานศพ เราก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ เนี่ย เราก็ไม่ได้ทำอะไร ตอนนี้ก็จะเริ่มใช้พื้นที่แล้ว ล็อกนี้ก็ ก็จะให้เขามาลื้อยุ้งข้าวนะคะ เพราะว่าเราจะใช้พื้นที่ในการทำเห็ดฟาง เพราะว่าต้องใช้น้ำ สายน้ำเราถึงแค่ตรงนี้เนาะ ต้องใช้น้ำค่ะ อืม เนี่ย ต้องใช้ประโยชน์ ไม่งั้นยากขึ้น ช่วงนี้ก็ต้องรีบทำนะคะ จะได้ไปเปิดร้าน เคลียร์พื้นที่ ฟางก็มาแล้ว เชื้อก็มาแล้วนะคะ ก็ติด ติดไปขายของเนาะ ห้าวันนะคะ ติดไปขายของห้าวัน ก็ตอนนี้ติดยุ้งข้าวอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าจะให้เขารื้อออก จะใช้พื้นที่แล้ว เพราะว่าเราจะใช้ทางเข้าเนี้ย ปลูก อ่า เพาะเห็ดนะคะ เพราะเราต้องใช้น้ำเนาะ ถ้าเราไม่ทำอะไรหญ้ามันก็ขึ้นเนาะ ถ้าเราได้ปลูกโน่นปลูกนี่เราก็ยังมารดนงรดน้ำ ไม่งั้นก็ รก ลำบากใครก็ลำบากเรานี่แหละเนาะ แต่ถ้าเรา ทำเกษตร เราก็ทำวันละนิดวันละหน่อย ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ งูเยอะนะ วันนั้นก็เจอมาอีกตัวหนึ่ง นี่ก็ หญ้าคาก็เริ่มขึ้นแล้ว แต่ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทำกล้วย เดี๋ยวเย็นค่อยรดน้ำ นี่ ถั่วฝักยาว ตอนนี้ก็ เริ่มจะโรยราแล้ว เริ่มจะโรยราแล้ว พื้นที่โล่งๆตรงนี้เราก็จะปลูกผักนะคะ ค่อยๆเนาะ วันละนิดวันละหน่อย ฟางก็เตรียม ฟางก็เตรียมแล้ว นี่ ถ้าไม่ติดยุ้งข้าวที่รถเข้านะ วันนี้ วันนี้เราก็จะเอาฟางมาย่ำ เนี่ย จะเริ่มลงตอนเย็นๆก็จะเริ่มทำ จะเริ่มแช่ฟางเนาะ จะเริ่มแช่ฟาง เพราะว่า คอยให้เขารื้อยุ้งข้าวทางเข้าเนาะ เมื่อกลางวันก็ไปบอกเขาละ โอเค ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ